สวัสดีเด็กๆ และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอการสอนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นชั่วโมงที่ 4 นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ในเรื่องของการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย นะคะ เราในฐานะคนไทยควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. เมื่อมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาทุกคนควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพธงชาติ 2. ขณะร้องเพลงชาติทุกคนควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพธงชาติ 3. นักเรียนควรพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องเพื่อเป็นการสืบทอดภาษาไทยให้คงอยู่ สืบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปวิดีโอการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไป
การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ภาษาไทยและอักษรไทย เป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทย ในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทย นักเรียนสามารถปฏิบัติตนได้ดังนี้ เมื่อนักเรียนได้ยินเพลงชาติ หรือเห็นธงชาติไทย ก็สามารถแสดงความเคารพด้วยการยืนตรงได้นะคะ สัญลักษณ์ทางศาสนา เมื่อนักเรียนได้เข้าไปในโบสถ์ วิหาร วัด หรือเห็นพระพุทธรูป พระสงฆ์ นักเรียนก็ควรทำความเคารพด้วยการกราบไหว้ สำรวมกิริยามารยาทนะคะ พระมหากษัตริย์ไทย นักเรียนสามารถเคารพสิ่งแทนพระองค์ เช่น พระบรมฉายาลักษณ์ ก็คือภาพถ่ายนั่นเองค่ะ ในส่วนของภาษาไทยและอักษรไทย นักเรียนคนเก่งก็ควรที่จะพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบงานนะคะ ใบงานวันนี้นะคะคำสั่งให้นักเรียนบอกการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย โดยนักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ในหนังสือประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 46 นะคะ เด็กๆก็ดูนะคะ เหมือนอย่างคลิปวิดีโอที่บอกไปแล้วมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เด็กๆก็นำมาเติมให้เรียบร้อย แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับใบงานชั่วโมงที่ 4 นะคะครูคิดว่าเด็กๆทุกคนคงจะทำได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอการสอนในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนอ่านหนังสือนะคะ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ หมั่นออกกำลังกาย เวลาออกไปไหนควรที่จะใส่แมส และก็อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะ และก็ที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แล้วเปิดเทอมเราค่อยมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย